สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปีศาจแดง มืออโมริม และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีความหวัง สนับสนุนโดย ที เอ็น หนึ่งหกแปด รับซื้อขายรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ให้ราคาดี โทร ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เก้า สาม หก สอง สี่ หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี เอ็น ยู เอ็ม บี อี อาร์ สี่ สอง สอง สี่ เข้ามาแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเรากันหน่อยครับ ชัยชนะเหนือเชลซีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ เป็นชัยชนะที่ต้องมีและมาถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินครับ หลังจากที่ทีมปีศาจแดงนั้นออกสตาร์ทในฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปี แรงกดดันที่ถาโถมเข้าใส่รูเบนอโมริมครับ พอได้ลดลงไปบ้าง ทุกอย่างนั้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ หลังจากการยืนยันการสนับสนุนจากเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของทีมเมื่อ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนที่เกมจะเริ่มต้น ค่ำคืนแห่งโรงละครแห่งความฝันครับ เริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้ง โดยจุดเปลี่ยนของเกมครับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสของเชลซีถูกไล่ออกแค่เพียงนาทีที่ ห้า หลังจากพุ่งมาตัดบอลและทำฟาวล์ไบรอันเอมเบโมครับ กรรมการปีเตอร์แบงค์ไม่มีทางเลือกครับ ต้องควักใบแดงให้ทันที ก็ต้องชมเอาตายบายินเดียครับ โกที่แฟนแมนยูไม่ไว้ใจเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเป็นคนเปิดยาวมาจังหวะนี้ และเป็นเบนจามินเซตโก้ครับที่มีบทบาทสำคัญในเกมรุก เป็นคนมงต่อมาให้เอมเบโมจนซานเชสต้องออกมาทำฟาวล์และโดนไล่ออกในจังหวะนี้ เซตโก้เนี่ยในเกมเนี่ยมีจังหวะเชื่อมบอลสำคัญสำคัญหลายครั้งในครึ่งแรกนะครับ แม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ได้ทำประตูเองเลยก็ตาม คอลัมนิสต์ของต่างประเทศครับของ The United Stand ครับ มาร์โกบิดก็ออกมาบอกว่าหงุดหงิดอโมริมเหลือเกินนะที่เปลี่ยนเอาเซตโก้ออก เพราะเซตโก้เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ทีมชนะ อ่าบอกว่าอโมริมเนี่ยมองข้ามเบนจามินเซตโก้มากไปหน่อยครับ บอกว่าเราซื้อแมนยูเนี่ยซื้อเซตโก้มา หกสิบแปด ล้านปอนด์นะกองหน้าที่สูงถึง หก ฟุต สี่ นิ้ว เหมาะกับการค้ำบอลครับ แต่สุดท้ายไม่ถูกใช้งานต่อ โกบินี่ให้คะแนนอโมริมแค่ ห้าจุดห้า เองนะในเกมนี้บอกว่าหลายอย่างตัดสินใจผิดพลาดครับ แต่ดีที่สุดท้ายนั้นเกมออกมาชนะ กลับมาที่เกมกันต่อครับ หลังจากเสียโรเบิร์ตซานเชส มาเลกาก็เปลี่ยนเกมรับเต็มตัวเลยครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเล่นง่ายขึ้นครับนะส่วนอโมริมครับในแผนเดิมครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยการเล่นทางด้านกว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ บอลครอส บอลยาวที่เปิดแบบเฉียงๆที่สร้างความกดดันได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งๆที่ฝั่งเชลซีนั้นใส่ตัวรับมาเต็มพิกัด แพทริก ดอกูนะก็เป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญในเกมนี้ครับ เปิดดีเล่นดีนะในครึ่งเวลาแรก เกมในกองกลางแนวรับเขามีพื้นที่เยอะครับทำให้แมนยูต้องออกไปทางด้านข้างมากขึ้น แล้วจุดนี้แหละที่ทำให้เกมมันมันดูไหลลื่นอย่างไม่น่าเชื่อนะ เพราะปกติวิงแบ็กซ้ายขวาของแมนยูนั้นมักจะทำผลงานไม่ค่อยได้ครับ แต่เกมนี้ครับวิงแบ็กขวาอย่างนุสแซมัสลาวีครับเปิดบอลจากทางฝั่งขวาไป แล้ววิงแบ็กซ้ายแพทริกดอกูมงกลับมาให้กับบรูโน่แฟร์นันเดสครับ ยิงเผาขนเข้าไปอ่าผ่านการเช็ค วี อาร์ กันพักหนึ่งแล้วก็ยืนยันครับว่าเป็นประตูแล้วก็เป็นประตูที่หนึ่งร้อยของบรูโน่ครับกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาบอกว่าภาคภูมิใจมาก แต่สิ่งสำคัญที่สุดมันคือชัยชนะที่ทำให้กับทีมได้มากกว่า เพราะถึงนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ครับเชลซีก็ต้องบอกว่าย่ำแย่ลงไปอีก เพราะว่าต้องมาเสียโคพาเมอร์ออกไปอีกคนหนึ่งครับ คราวนี้ก็เท่ากับว่าทุกอย่างดูเข้าที่เข้าทางของทีมเจ้าบ้านไปหมดแล้ว นาทีที่ สามสิบเจ็ด แมนยูก็มาได้ประตูที่สองครับ เชลซีนั้นสกัดบอลไม่เด็ดขาดเองนะ แล้วก็เป็นลุคชอครับที่ขึ้นไปแย่งมงบอลกระเด้งไปโดนศีรษะของแม็กควายก่อนที่จะตกถึงกาเซมิโร่มงเสียบตะข่ายครับ สองประตูต่อศูนย์ ตรงเนี้ยได้เปรียบแบบเต็มๆแล้ว จริงๆได้เปรียบมาทั้งครึ่งแล้ว เพราะว่ามีตัวผู้เล่นเยอะกว่า แต่อย่างไรก็ตามครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรก กาเซมิโร่ก็ดันมาโดนใบเหลืองที่สอง หลังไปเหนียวไปดึงอันเดรซานโตสนะครับ ก็ถูกไล่ออกไปเหลือสิบคนเท่ากัน ตรงนี้เวนรูนี่เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กาเซมิโร่แบบว่าเป็นการดวลใบแดงที่ไม่ฉลาดเอาเสียเลยครับ การทำฟาวล์นี้ไม่จำเป็นครับ เขาคือแข้งประสบการณ์สูง ควรคุมสติให้ดีกว่านี้ กลับมาที่มาร์คโกรบิดคนเดิมครับ ก็บอกว่ากาเซมิโร่เนี่ยไม่เลือกแล้วได้ไหม นี่คือนักเตะที่ไว้ใจไม่ได้ครับ ถ้ากาเซมิโร่ไม่ถูกถอดออกเร็วกว่านี้ทีมจะพังกว่านี้อีก ถอดออกในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงเกมนี้นะ ถอดออกจากแผนของอโมริม เพราะเกมนี้ถูกถอดออกไปโดยโดยใบเหลืองใบแดงอยู่แล้ว หลังจากกาเซมิโร่ถูกไล่ออกครับ แมนยูก็ปรับมาเล่นหลังห้าบ้าง อัดแน่นบ้าง ที่เดิมมันมีอยู่แล้วครับ แต่ถอด ถอดวิงแบ็กขวาอย่างมัสลาวีออก โยกเดียโลลงมา มาเล่นวิงแบ็กขวาแทนเพื่อจังหวะ counter attack แล้วส่งมานูเอล อูกาเต้ลงมาแทนเซตโก้ ตรงนี้แหละครับ ที่โดนบ่นว่าเอาออกทำไม <laughs> เอาเซตโก้ออกทำไม แต่นั่นคือความที่มันเห็นภาพชัดเลยครับ พอเปลี่ยนตัวแบบนี้ปุ๊บ เอาเกมแดนกลางเข้าสู้แล้วสู้ไม่ได้เลย เชลซีกลับมาอันตรายมากขึ้นเลยครับ เมื่อจำนวนตัวผู้เล่นเท่ากัน มีจังหวะเกือบได้ประตูจากเวลลี่โฟฟาน่าแต่ล้ำหน้าซะก่อน แต่สุดท้ายก็ตีไข่แตกได้จากลูกโหม่งของเทเวอร์ชาโลบา ดีที่มันจบอยู่แค่นั้นครับ ไม่สามารถตามตีเสมอได้ ท้ายเกมมีบรูโน่ครับ มีโอกาสยิงนะ แต่ก็โดนเซฟไว้ ส่วนบายินเดียก็ได้ปัดบอลคอร์สของรีซเจมส์ที่เกือบเป็นอันตรายเหมือนกันนะก็คว้าชัยชนะนัดที่สองของฤดูกาลได้สำเร็จ มาร์โกบิดครับ อ่ะผมต่ออีกหน่อยนะ คนนี้วิจารณ์มันมาก บอกว่าเริ่มหมดความอดทนกับอโมริมแล้ว ไม่เข้าใจว่าทิศทางของทีมคืออะไร บางครั้งก็ต้องยอมรับครับว่าวันนี้สิ่งที่คุณต้องการคือผลการแข่งขัน การตัดสินใจหลายอย่างผิดพลาด แต่ดีที่สุดท้ายเราชนะเกมนี้ อโมริมคิดอะไรครับที่ถอด บรูโน่ออกทั้งที่ทีมนำอยู่ สองหนึ่ง และเวลายังเหลืออีกไม่ถึง สิบ นาที การชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง อาจจะเร็วเกินไปที่ต้องไล่ผู้จัดการทีมครับ ผลการแข่งขันวันนี้มันดีจริงๆ แต่นี่คือหนึ่งในฟอร์มที่ย่ำแย่ที่สุดของฤดูกาล ทีนี้พอเรามาดูกันแล้วครับ คิดว่ามันย่ำแย่เหมือนที่เหมือนที่โกบลิดนั้นพูดทั้งหมดหรือเปล่า เพราะว่านั่งดูจริงๆ ผมรู้สึกว่าบายินเดียวันนี้ อาจจะไม่แย่ครับ แล้วก็มีดีมีทีเด็ดในจังหวะที่เปิดยาวให้กับเซตโก้หม่งเช็ดให้กับเอ็มเบโมหลุดไปเรียกใบแดงอ่ะผมถือว่า ไม่ดีไม่แย่แล้วกันสำหรับบายินเดีย ส่วนแนวรับที่เขาบอกว่าไม่ชอบเนี่ยวันนี้มันกลับดีนะฮะ ลุคชอที่เล่นไม่ดีเลยในหลายๆเกมวันนี้เหมือนเหมือนมีพลังฮึดชนะการแย่งบอลได้หลายครั้งช่วยเกมรับได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กควายอีกหนึ่งตัวเก่าที่ลงมาคุมเกมรับได้ดีครับมาไทเดอริกนี่ดีอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วคนที่โดนตัดออกไปกลายเป็นโยโร่ครับเป็นเดอริกที่ยังอยู่ต่อแค่ขยับไปเล่นทางฝั่งขวา การตัดบอลการบล็อกนะช่วยเกมรับได้ ยอดเยี่ยมเลยมัสลาวีดีมากครับในการขึ้นเกมรุกทางฝั่งขวาโดดเด่นมาก กดดันใส่กูเรย่าได้ตลอดเวลาในครึ่งแรก ฝั่งซ้ายก็โอเคครับสำหรับวิงแบ็กดอกูมีลูกครอสที่น่ากลัวนะเป็นคนแอสซิสต์ให้บรูโน่แต่ครึ่งหลังอาจจะเงียบครับนี่คือความสม่ำเสมอที่ต้องมี ที่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์จริงๆตามโกรบิดก็คือผมว่ากาเซมิโร่นี่แหละทำประตู สองศูนย์ ได้แล้วเหมือนจะทำให้เกมได้เปรียบแล้วแต่เจ้าตัวก็ดันมาโดนใบแดงออกจากสนามไปตรงนี้คือความไม่ระมัดระวังจริงๆอย่างที่เวนรูนี่พูดบรูโน่แฟร์นันเดสครับกัปตันทีมนะลงเล่นเกมนี้นัดที่สองร้อยในพรีเมียร์ลีกทำประตูให้ทีมชนะมุ่งมั่นทุ่มเททำได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับครับนี่เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีของกัปตันบรูโน่อามัดเดียโลเล่นแบบติดติดขัดขัดคิดมากเกินไปครับเป็นอีกหนึ่งเกมแล้วก็เป็นฤดูกาลที่เปิดมาแล้วเขายังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีอย่างที่ควรจะเป็นเบนจามินเซตโก้ครับยังรอคอยประตูแรกในสีเสื้อปีศาจแดงไม่มีโอกาสยิงแม้แต่หนเดียวครับแต่ว่าเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้น ทางด้านไบอันเอมเบโมผมก็ต้องบอกว่าวูบวาบจริงๆครับสร้างใบแดงให้คู่แข่งมีความฟิตมากขึ้นไม่มีประตูหรือแอสซิสต์แต่ป่วนเกมรับจริงๆนะส่วนส่วนตัวสำรองที่ลงมาผมว่าไม่มีใครโอเคเลย <laughs> ไม่มีใครโอเคเลยมีอูกาเต้ที่พอจะทำให้แดนกลางมันดูเท่าเดิมอ่ะแต่ก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมคุณย่าเพิ่งหายฟิตกลับมาก็เงียบๆเช่นเดียวกับเมสันเมาส์ นะไมนูก็ลงมามาเพิ่มความสดในท้ายนาทีและไม่มีเวลาได้เฉิดฉายใดๆอยู่แล้วนะครับ เลนี่โยโร่นี่แหละที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดนับตั้งแต่เกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมันเริ่มมองเห็น สมาธิที่ขาดหายไปของตัวเขา การเข้าสกัดที่ดูโฉงฉาง การเข้าหาบอลที่ดูช้าเกินไป ทั้งๆที่หนึ่งนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ผมชื่นชอบนะในฤดูกาลที่แล้วจวบจนฤดูกาลนี้ไบอัน เอมเบลโมครับ เดี๋ยวจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด หวังว่าเขาจะได้ยิงทีมเก่า เพราะพูดกันตรงๆตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับ นี่คือตัวรุกคนเดียวที่ลงเล่นทุกเกมในตำแหน่งเดิม เชื่อว่าอโมริมกำลังต้องการดึงศักยภาพของเขาออกมาให้ได้มากที่สุดครับ จากนั้นต้องต้อนรับครับซันเดอร์แลนด์ ทีมน้องใหม่ที่ฟอร์มร้อนแรงไม่ใช่เล่น แต่หากดูตามชื่อชั้นทั้งเบรนท์ฟอร์ด ทั้งซันเดอร์แลนด์ แมนยูมีโอกาสชนะครับ และถ้ามันกลายเป็นจริง นี่จะกลายเป็นชัยชนะ สาม นัดติดต่อกัน ปีศาจแดงมีโอกาสที่จะขึ้น top five เป็นครั้งแรก ในรอบเท่าไหร่แล้วไม่รู้อ่ะ นั่นคือความหวังหลังชัยชนะ ในค่ำคืนที่ฝนโปรยปลายที่โรงละครแห่งความฝัน เพื่อนๆชาว Red Army คิดเห็นอย่างไรครับ ร่วมพูดคุยกันหน่อยครับ พูดคุยกันแล้วไม่จุใจ คืนนี้ไปคุยกันต่อในไลฟ์หนึ่งทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ